สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของมหาศึกคนชนเทพกันต่อดีกว่านะครับ เรียกได้ว่าจากตอนที่ 51 นะครับผมก็เห็นได้เลยครับว่าพญามารเนี่ยนะครับผมกำลังจะชนะพระพุทธเจ้าแล้วนั่นเองครับผมพญามารเนี่ยแข็งแกร่งมากๆนะครับและดูไม่ออกเลยว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยจะกลับมาชนะได้ทางไหนอาจจะยังมีไม้ตายซ่อนอยู่ก็เป็นไปได้นะครับผมแต่เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยคือเสียเปรียบแบบสุดๆนะครับผมแต่เรียกได้ว่านอกจากการต่อสู้ที่มันได้โชว์ให้เราเห็นอย่างดุเดือดเนี่ยมันก็ยังโชว์ให้เราได้เห็นถึงเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังของพญามารถูกไหมนะครับผมแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ประวัติแบบ 100% ของพญามารนะครับผมแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงคนที่ทำให้พญามารกลับมานะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนทรยศในฝั่งเทพนั่นเองนั่นก็คือตัวของเบลเซบับนะครับผมเรื่องราวมันเป็นยังไงเรามาเล่ากันถึงประวัติของพญามารกันก่อนก็แล้วกันพญามารเนี่ยถูกกล่าวขานว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นแบบความชิบหายของนรกอะครับผมเคยมีตัวตนอยู่มาตั้งแต่ก่อนที่เทพโอลิมปัสเนี่ยจะเข้ามาควบคุมทั้งนรกสวรรค์แล้วก็โลกแล้วนะครับผมรู้ได้ยังไงก็คือเขาได้บอกเอาไว้ว่าในสมัยก่อนเนี่ยได้มีพญามารเนี่ยอยู่ในนรกอยู่แล้วนะครับผมและมันอยู่มาก่อนที่ตัวของเฮดิสเองจะมาเป็นเจ้านรกนะครับผมพญามารเนี่ยได้อาละวาดและทำลายนรกไปครึ่งหนึ่งเลยครับแต่สุดท้ายเนี่ยพญามารก็ได้ถูกหยุดลงนะครับผมแต่หลังจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมพญามารที่เหมือนจะหายตัวไปแล้วเนี่ยจู่ๆก็ได้กลับมาอีกครั้งนะครับผมผ่านการรวมร่างนะครับผมของเขาที่เก็บความชั่วร้ายเก็บความทุกข์ของมนุษย์มาเป็นเวลานานเนี่ยรวมเข้ากับตัวของเซโรฟุกุนั่นเองซึ่งมันก็ได้ถูกเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเซโรฟุกุเนี่ยนะครับผมไม่ใช่เทพที่มีเขานะเป็นเทพที่บริสุทธิ์นั่นเองครับแต่เขานั้นนะครับผมเกิดจากการที่ว่าเศษซากของพญามารในนรกเนี่ยได้ถูกตัวของเบลเซบับเก็บมาแล้วก็เอามาวิจัยในหลอดทดลองนะครับผมจนมันได้เติบโตเป็นลักษณะเขาและเบลเซบับเองเนี่ยก็ได้แอบเอาเจ้าเขานี้เนี่ยไปใส่ตัวเซโรฟุกุเอาไว้นะครับผมตอนที่เซโรฟุกุหลับอยู่ทำให้ตัวของเซโรฟุกุเนี่ยมันถูกพญามารใช้ร่างเป็นปรสิตมาโดยตลอดนะครับผมและรอวันนะครับที่พญามารจะได้กลับมาคืนชีพอีกครั้งนะครับผมโดยใช้ร่างของเซโรฟุกุนั่นเองถามว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมได้โชว์ให้เราเห็นถึงอะไรหนึ่งเลยก็คือเบลเซบับเนี่ยนะครับผมต้องการจะสร้างพญามารขึ้นมาอีกครั้งและพญามารเนี่ยได้รู้กันว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ร้ายกาจมากๆนะครับผมน่าจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเทพธรรมดาไปเยอะหลายขุมเลยนะครับผมทำไมตัวของเบลเซบับนั้นต้องการจะคืนชีพตัวของพญามารขึ้นมาเลยครับเพื่อมาทำลายสวรรค์อย่างนั้นหรอเพื่อมายึดอำนาจอย่างนั้นหรอเพราะว่าเราก็คงจะไม่ได้คิดหรอกว่าเบลเซบับเนี่ยจะรู้อนาคตถึงขั้นที่ว่าอ๋อเดี๋ยวพระพุทธเจ้านะครับผมจะต้องแปรพักในศึกแร็กนาร็อกในครั้งนี้ถูกไหมแล้วก็เรียกได้ว่าจะต้องเป็นตัวของบิชามอนเทนเนี่ยแหละที่ถูกเลือกมาเจอกับพระพุทธเจ้าเลยคือมันจะบังเอิญเกินไปหน่อยนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะฟังดูไม่ make sense มากๆเลยครับถ้าเราจะมองให้ make sense ก็คือตัวของเบลเซบับอะจงใจที่จะสร้างพญามารขึ้นมาใหม่อยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าเวลาที่พญามารจะตื่นขึ้นเนี่ยมันคือตอนไหนนะครับผมตัวของ เบลเซบับรู้ดีถึงตัวตนที่แท้จริงของบิชามอนเทนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะเป็นคนที่สร้างเซโรฟุกุขึ้นมาเองถูกไหมเป็นคนที่เอาเขาไปใส่เซโรฟุกุเองทำให้เซโรฟุกุนะครับผมมีเขาออกมาและเขานั้นก็ทำหน้าที่ในการที่จะดูดรับความรู้สึกความทุกข์ความเสียใจความโศกเศร้าของมนุษย์เข้าไปและหวังว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยนะครับผมตัวของพญามารจะได้กลับมาอีกครั้งแต่การกระทำนี้เนี่ยมันไม่สามารถระบุเวลาที่แน่นอนได้ถูกไหมว่าพญามารจะกลับมาเมื่อไหร่ก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นแผนระยะยาวของเขาหรือเปล่าที่แบบว่าจะชิงสวรรค์คืนมาครับผมเพราะหากว่าถ้าเรามองกันตรงๆเนี่ยนะครับผมตัวของเบลเซบับเนี่ยถือเป็นเทพโบราณนะครับผมก่อนการมาถึงของศาสนาคริสต์และพอการมาถึงของศาสนาคริสต์เนี่ยจากการที่เขาเป็นเทพอ่ะเขาได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเจ้าชายของนรกอ่ะอันนี้ก็พอมีมูลนะครับผมที่ว่าทำไมเบลเซบับถึงจะต้องการทรยศเหล่าเทพเขาเคยเป็นเทพของชาวคานาอันแต่ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเจ้าชายนรกก็เรียกได้ว่าก็มีเหตุผลอันควรนะครับผมถ้าเรามองกันตามประวัติของเบลเซบับในตำนานจริงๆเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยแต่เรียกได้ว่าพอออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็อดคิดไม่ได้จริงๆนะครับผมว่าในเทพเนี่ยจะมีคนทรยศมากกว่า1คนครับแล้วผมก็คิดว่าเบลเซบับเนี่ยแหละคือหนึ่งในนั้นท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้ลาละครับบ๊ายบายครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ